จุย ได้ทำ พื้นบ่อ
ตะเชียน
ใส่น้ำให้วัว
เอาไหม
ไม่เอา ยังไม่ว่าง
ต้องว่าง
ไม่ว่าง
ต้องว่าง
กำลังเทปูนอยู่
เออว่างเถอะ ว่างเถอะ ว่างเถอะ ทำอะไรอ่ะ เชียนทำอะไร
เทบ่อ ขายอะไร
ขายชมพู่
ถุงละกี่บาท
4 บาท
สองถุงกี่บาท
20
ครึ่งถุงกี่บาท
โอ้ย5 บาท ไม่ต้องทำกุตีนอ่ะ เอาเร็ว
ถุง1 กิโล
ไม่ได้ช่าง
ถุง1 กิโล
ไม่ได้ช่าง ก็10 บาทก็จะขาย10
ไหนน้ำจิ้ม
โอ้ย
อ้าวขายต้องมีน้ำจิ้มดิ
อันนี้มันจะ
ขายชมพู่ต้องมีน้ำจิ้มด้วยใส่น้ำจิ้มมา
โอ้บางคนเขาก็ซื้อแบบไม่มีน้ำจิ้มเขาก็ว่าอร่อยไม่ เที่ยงเลย
ถ่ายให้พ่อเองดูก่อนนะ
เร็ว โอ้ถ่ายไม่ดูเลยแต่เพจ
เดี๋ยวอะไรยังไม่ว่าง ขายให้คนอื่นก่อน ถ่ายให้ใครนะถ่ายให้ใครดูนะ
แล้ว แต่เพจ
ตะเพศ
ได้
นี่ใคร
พ่อ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่มั้ง เอาไหมเนี่ย
บอกว่ายังไม่ว่างเสร็จงานก่อน นี่เราเทพื้นมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้แห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเท ข้างๆต่อ ไอ้บ่อนี้ มีตูด ไว้ใส่น้ำ ไว้เลี้ยงปลาหางนกยุง ไอ้บ่อนี้ ไม่มีตูด ไว้ใส่ มูลสัตว์ นี่ไว้ใส่มูลสัตว์ เพราะวันโตมเคินดะมูลสัตว์เอง ครับสนใจทักแชทส่งถึงหน้าบันได <laughs> ไอ้นอนไล่ด่าตึมตึนปิ้งมวยแน่สั้น กาเจริญยางธุรกิจ เจริญยาง มือชมพูบ้านตะลุยน้อยติด เยอะชมพู ชมพูขายดีนะชมพูเนี่ย เดี๋ยวเราใส่พื้นมันก่อน วางเหล็ก เทปูนวางเหล็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาใส่เหล็กข้างรอบข้าง สองเส้น โอเคครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะได้ถูกหวยไปด้วยกัน เอาฝั่งนั้นเขาขายอะไรนั่น อ๋อ ฝั่งนั้นขายกระดาษ <laughs> ฝั่งนี้ขายปูน อิฐหินปูนทราย โน่นขายชมพู่ เจ๊หน่อยขายกระดาษ <laughs>